สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน มาพบกับพี่อุ๋ยใน Astro Oui นะคะ ที่ที่จะสอนโหราศาสตร์ตะวันตกและโหราศาสตร์พระเวท สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ชื่อว่า เราจะทำยังไงให้ช่วยเหลือดาวที่อยู่ในบ้านดุสธานาซึ่งก็คือ บ้าน 6 8 12 คำว่าดุสธานาเนี่ยก็คือ suffering หรือว่าก่อให้เกิดทุกข์ ซึ่งเราเคยพูดกันไปแล้วนะคะ ใน เจ้าบ้านทั้ง 12 บ้านใน 12 เรือนชะตา แล้วก็พี่อุ๋ยก็ได้อธิบายว่า 6 8 12 เนี่ยเป็นที่อยู่ของกรรมเก่า กรรมที่เราเคยทำมาเมื่อชาติที่แล้ว และเราจำเป็นที่จะต้องแก้ไขและชดใช้ให้หมดภายในชาตินี้ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณมีดาวใน 6 8 12 มากเท่าไหร่ นั่นก็แปลว่ากรรมที่คุณจะต้องชดใช้เนี่ย จะมีมากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าไม่ได้มีดาวใน 6 8 12 ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีกรรมเลยนะคะ มนุษย์เรามีกรรมนำมาเกิด ถ้าไม่มีดาว กรรมมันก็จะไปอยู่ ต้องไปดูที่เจ้าเรือน 6 เจ้าเรือน 8 เจ้าเรือน 12 ว่าเราต้องไปชดใช้กรรมที่เรือนชะตาไหน แต่คนที่มีใน 6 8 12 เนี่ยต้องดูทั้งเจ้าเรือนด้วย แล้วก็ดูทั้งดาวที่อยู่ในเรือนด้วย ทีนี้ พี่อุ๋ยก็จะขอกล่าวก่อนนะคะว่า อันนี้เอามาจากพระเวทหรือศาสตร์ของอินเดีย ซึ่งเขาไม่นับรวมพลูโตยูเรนัสเนปจูน ดังนั้นกฎก็คือถ้าใครมีดาวพลูโตยูเรนัสเนปจูนเพียงดวงเดียว เช่น คุณมีเนปจูนอยู่ในเรือน 6คุณมีพลูโตอยู่ในเรือน 8 คุณมียูเรนัสอยู่ในเรือน 12 แค่ดวงเดียวไม่มีดวงอื่น มาเกี่ยวข้องด้วยนะ เราจะ พบปัญหาน้อยกว่าคนที่มีดาว อื่นๆที่เป็นดาวแบบ traditional นะคะ ที่มองเห็นด้วยตาเปล่า โอเคไหมพลูโตยูเรนัสเนปจูนมองเห็นไม่ได้ด้วยตาเปล่าต้องใช้กล้อง พลูโตยูเรนัสเนปจูนเนี่ย ก่อให้เกิดปัญหาก็จริง แต่ ต่อเมื่อมันกุมฉากเล็ง กับดาวไหนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่รวมถึงคนที่มี เนปจูนเท่านั้น หรือยูเรนัสเท่านั้น หรือพลูโตเท่านั้นใน 6 8 12 ทีนี้ เรือน 6 8 12 เนี่ยมันเป็นเรือนที่ให้ความทุกข์ก็ต่อเมื่อเรานับว่า ลัคนาคือบ้านที่ 1 ลัคนาคือตัวเราเนาะ6ที่จากตัวเราคือปัญหา คือการทะเลาะเบาะแว้ง คือความวิตกกังวล การ การเจ็บไข้ได้ป่วยการที่เราจะต้องทำงานคือมันไม่ใช่เรือนสนุก แต่นั่นก็เพราะว่านับจากเรือนที่1ซึ่งเป็นตัวเราโอเคนะพี่วิจะย้ำมากๆเพราะว่า1 8 12เนี่ยมันแย่ ต่อเมื่อคุณนับจากลัคนา แต่ถ้าสมมติคุณเอาบ้านอื่นไปเป็นบ้านหลังที่1บ้าน6จะไม่ใช่บ้าน6อีกต่อไป ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเอาบ้าน7นับจากนั้นเป็น1โอเคนะ คราวนี้ เรือน7ซึ่งปกติแปลว่าคู่ครองแต่ถ้าเราเอา7มาเป็น1แปลว่าเราจะเอาคู่ครองเป็นเรื่องราวของคู่ครอง เรือน8จะกลายเป็นเรือน2จากเรือน7ถูกไหมเรานับ7เป็น1 8จะกลายเป็น2คราวนี้8จะแปลว่าหาเงินให้ นะคะ มันจึงแปลว่าเงินที่มาจาก สินสมรส เงินที่มาจากสินสอดที่ครอบครัวของสามีหรือภรรยาเนี่ยให้เรา นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไม8เรือน8จึงเป็นเรื่องของเงินคนอื่นนะคะเพราะว่า7คือคนอื่น8จึงเป็นเงินของคนอื่น มันก็ถ้าแปลอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่ความทุกข์อีกต่อไปนะ ย้ำนะคะว่ามันจะเป็นความทุกข์ก็ต่อเมื่อคุณนับลัคนาเป็น1เพราะลัคนาคือตัวเราโอเค เรือน12ก็เหมือนกัน เรือน12เนี่ยแปลว่า loss แต่ถ้าเรือน12นับจากเรือน11มันจะแปลว่า gain ของ wish ถูกไหม สิ่งที่ได้มาซึ่งจากเพื่อนฝูงหรือว่าสิ่งที่ได้มาจากความปรารถนาของเรานะคะ เพราะฉะนั้น6 8 12ไม่ใช่แปลว่าทุกข์ยากเสมอไป แต่ว่า แน่นอน เราเป็นมนุษย์ปุถุชนเนี่ยค่ะเราก็ต้องนับตัวเองเป็นหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าเราจะไม่เอาคนอื่นสำคัญไปกว่าตัวเองเนาะนี่มันชีวิตเราเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นกับเราเราย่อมรู้สึกมากที่สุด เราย่อมไม่ไปนึกว่าเอ้ยคนอื่นเขาจะรู้สึกไงหรือว่าแล้วพ่อแม่เราหรือว่าเพื่อนเราเขาจะเป็นยังไงนั่นคือการนับเรือนอื่นเป็นเรือนหนึ่งโอเคไหมคือการเอาตัวเองไป เป็นเขา เพราะฉะนั้นจึงยากทีเดียวนะคะที่คนที่มี planet ใน6 8 12เนี่ย จะนึกว่าแบบทำยังไงหนอให้มันไม่เป็นทุกข์มันค่อนข้างยากไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะคะ อย่างพี่อุ๋ยเองก็มี ในเรือน8เนาะมีดาวพฤหัสแล้วก็ในเรือน12ก็มีดาวเสาร์ เนี่ยค่ะเป็นกรรมที่เราได้สร้างมาไว้แล้วชาตินี้เราจะต้องชดใช้ให้หมดในเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัส ซึ่งก็จะแปลว่าครูบาอาจารย์ก็ได้หรือว่าแปลว่าสามีก็ได้นะคะแล้วก็ดาวเสาร์ก็คือ กฎระเบียบกฎเกณฑ์ การทุ่มเททำงานหนักเพื่อโดยไม่หวัง สิ่งตอบแทนอะไรเงี้ยนี่คือดาวเสาร์เนาะการจำกัดตัวเอง อ่ะ มันจะมีอยู่หลายข้อเลยทีเดียวนะคะ พี่อุ๋ยก็จะแบ่งเป็น 4 สไลด์นะคะ โดยการพูดรวมๆ โดยไม่เจาะจงว่าเป็นดาวใดที่อยู่ในบ้านใด แต่จะเป็นการแก้โดยรวม เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี 6 ใน 6 ใน 8 หรือใน 12 หรือมีหมดเลยทั้ง 3 เรือน ก็มาฟังทางนี้ ถ้าสมมุติว่า เรานับเรือนที่ดาว อยู่เป็นหมายเลข 1 นะคะ ก็คือ 6 8 12 นับอะเป็น 1 เสร็จแล้วนับต่อไปเป็นให้จนถึงหมายเลข 10 เราจะต้องใช้ดาวนั้น ทำ เรื่องที่เกี่ยวกับบ้านที่มันอยู่ห่างออกไป 10 ที่เหตุผลก็คือ 10 แปลว่าคามา แปลว่าชดใช้กรรม โอเคนะ ในเมื่อเรามีดาวที่อยู่ในเรือน 6 8 12 แปลว่าเราจำเป็นต้องใช้กรรม แต่ใช้กับใครล่ะ เราก็จะไปดูอีก 10 ที่ถัดไป อันนี้ตัวอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ก็คือ สมมุติว่าคุณมีดาวศุกร์อยู่ในเรือน 12 คุณนับเรือน 12 ให้เป็นเรือน 1 โอเค ก็จะเป็น 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เรือน 9 จะเป็นเรือนที่ 10 แปลว่าคุณต้องทำเรื่องที่เกี่ยวกับวีนัส ในเรือนที่ 9 เราตีความค่ะ วีนัสคือความรัก ความสะดวกสบายหรูหราเงินทองเนาะ เรือน 9 คือพ่อ หรือว่าคุณครู หรือศาสนานะคะ เราก็จะ ต้องช่วยเหลือพ่อเรา และหรือถ้าไม่มีนะคะ ก็จะเป็นคนที่เรานับถือเป็นครูบาอาจารย์ เราก็จะต้องทำเรื่องที่เกี่ยวกับวีนัส ก็คือให้ความรัก แล้วก็ให้ความช่วยเหลือด้านเงินทองนะคะ กับคุณพ่อและครูบาอาจารย์ หรือคนที่มีพระจันทร์ในเรือน 8 เรานับ 8 เป็นเรือนที่ 1 เนาะ 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 เรือนที่ 5 จะเป็นเรือนที่ คุณจะใช้ชดใช้กรรม เรือนที่ 5 คือเด็ก คือลูก คือคนอายุน้อยกว่า คือการศึกษา มูลคือการ take care ดูแล ให้ความ ดูแลเอาใจใส่อะเนาะ นั่นคือมูลนะคะ นึกถึงคุณแม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อแก้กรรม คือการให้การดูแลเอาใจใส่กับเด็กๆ ถ้าคุณมีลูกจะต้องเป็นลูกคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีลูกหรือยังไม่มี ก็จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเนาะ ดูแลเขายังไงแบบยังไงไปเช็ดปากให้เหรอ หรือว่าพาเดินข้ามถนน อะไรก็นี่ก็เป็นเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าสมมติเราทำอะไรที่มันเป็นกิจวัตรได้ อย่างเช่น ให้การศึกษา ให้ความรู้ กับคนที่อายุน้อยกว่าเนาะ อันเนี้ย มูลนะคะ แบบแคร์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะ เป็นคุณครูที่ดุแล้ว แต่เราเป็นคุณครูที่ห่วงใยใส่ใจ มันก็จะช่วยแก้กรรมของพระจันทร์ในเรือน 8 ทีนี้ เราไม่ต้องคิดเยอะหรือคำนวณเยอะ พี่อุ๋ยคำนวณมาให้แล้วนะคะ ก็คือ 10 บ้านถัดจากบ้าน 6 คือเรือน 3 10 บ้านถัดจากบ้าน 8 คือเรือน 5 10 บ้านถัดจากบ้าน 12 คือเรือน 9 เนาะ เพราะฉะนั้นใครมีดาวใน 6 8 12 เนี่ยคุณก็นับไปว่า อย่างในเรือน 6 เนี่ย คุณก็จะต้องชดใช้กรรมที่เอาดาวที่อยู่ในนั้นอะไปชดใช้กรรมกับพี่น้อง ถ้าคุณมีพี่น้อง ถ้าไม่มี จะเป็นเพื่อนสนิทและเพื่อนบ้าน คุณก็ลองแบบ คุยกับเพื่อนบ้านดูนะคะ เพื่อนบ้านมีความทุกข์หรือมาให้ขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณต้องช่วย เพราะนั่นคือวิธีที่คุณจะใช้กรรมได้อย่างรวดเร็วเนาะ เพื่อนบ้าน เพื่อนสนิท เพื่อนฝูง ญาติโกโหติกาพี่น้อง ดูอันนี้จะดูเป็นรูปธรรมหน่อย เพราะว่าเป็นคนใกล้ตัว เรือน5ก็จะเป็นลูก เรือนเด็กๆ เรือน9ก็จะเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ คุณครู คุณพ่อ ไม่ยากเนาะ ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ วิธีแก้กรรม หมายเลข1 หมายเลข2นะคะอันนี้ง่ายมากๆเลย แล้วก็เราเรียนกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วเนาะ ตั้งแต่อ้อนแต่ออกดีกว่า ทุกคนต้องรู้ว่า คนเราต้องถือศีล5นี่แหละค่ะ ความเจ๋งของพุทธศาสนานะ เขาทำมาให้แล้วเป็นข้อๆ เขาลิสต์มาให้แล้ว คุณแค่ทำตาม คุณปฏิบัติตามศีล5ได้เนี่ย แบ่งเบาเลย ผ่อนชำระกรรมที่เราเคยมีเคยทำมา ที่เราพูดง่ายเนาะ แต่ทำยาก เพราะข้อ1เนี่ย พี่อุ๋ยก็ไม่ได้เรียงนะ แต่ว่าจำได้ว่ามันมีไม่พูดปด ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่กินเหล้า ไม่ประพฤติผิดในกาม แล้วก็ไม่เบียดเบียน ไม่ขโมย ไม่ขโมย ใช่ พี่อุ๋ยลืมใส่คำว่าไม่ขโมย แต่เอาเป็นว่าคุณเข้าใจเนาะ ไม่ลักขโมยสิ่งของที่ไม่ใช่ของตัวเองนะคะ เป็นคนดีนั่นแหละ แต่ว่า การเป็นคนดีเนี่ยมันยากเนอะ อย่างแบบถ้าสมมติเรายังเด็กอยู่เนี่ย เราจะเลี่ยงไม่กินเหล้ายังไง ในเมื่อคนรอบตัวเราก็แบบว่า ชวนกันไปทำอะไรแบบนี้เนาะ แล้วมันก็สนุกกันอยู่ กันไปปาร์ตี้เราได้กินเหล้าอ่ะ มันจะทำให้สนุกเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนพี่อุ๋ยก็กิน แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่กินแล้วนะคะ มันชราภาพแล้วก็เลยไม่รู้จะกินไปทำไม ไม่เห็นสนุกเลยปวดหัว ทีนี้ อันนึงที่ไม่รวมอยู่ในศีลห้าคือ ไม่กินเนื้อสัตว์ ถูกไหม ช่วงนี้เราจะเป็นเทศกาลถือศีลกินเจนะคะ ถ้าใครอยู่ในช่วง 10 วันเนี้ยไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยก็โอเค ลองดูเนาะว่าชีวิตคุณเนี่ยจะแบบ เบาขึ้นหรือเปล่า ทีนี้เนื้อสัตว์เนี่ยก็แล้วแต่คุณเลย คือ คุณอาจจะเริ่มจากไม่กินหมูไปก่อน อาจจะง่ายสุด หรือไม่กินไก่ ใช่ คือพี่อุ๋ยมีเพื่อนร่วมงานนะ ที่แบบว่าเราก็จะมีกันอยู่เป็นกลุ่มเนี่ย กลุ่มที่สอนวิชาเดียวกันนะ คนนึงเขาก็ปฏิญาณตนว่าเขาจะเลิกกินไก่ตลอดชีวิตเลยนะ ไม่มีละไก่ อีกคนก็ตลอดชีวิตเขาจะไม่กินหมู ทำไมเขาไม่คุยกัน <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาไปกินข้าวข้างนอกเนี่ย โอ้ คนนึงก็มีหมูไม่ได้ คนก็มีไก่ไม่ได้ เราก็แบบ คือเรากินทุกอย่าง อดีตนะ เราเคยกินทุกอย่าง เราก็จะแบบว่า ก็ต้องสั่งข้าวที่มัน รวมเขาไว้ด้วยเนาะ สุดท้ายแล้วทุกคนก็มานั่งกินปลาด้วยกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่โอเค ทุกคนยังสามารถกินร่วมกันได้อยู่นะคะ แต่ปลาก็คือสัตว์เนาะ เขาก็ต้องสูญเสียชีวิตเหมือนกันเวลาเรากินเขา ถ้าคนที่มีดาวเยอะแยะมากมายใน 6 8 12 เนี่ย วิธีแก้กรรม fast track <laughs> อย่างเร่งด่วนเนาะ ก็ลองหยุดกินเนื้อสัตว์ดูนะคะ ไข่ใช่เนื้อสัตว์ไหม มันก็เป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะเนาะ แต่มันก็ไม่มีใครได้เสียชีวิตจากการที่เรากินไข่ พี่อุ๋ยเข้าใจอย่างนั้นนะ แต่บางคนแบบโอ้โห เป็นอะไรนะ วีแกน น้ำผึ้งก็ไม่กิน นมก็ไม่กิน อันนี้พี่ก็รู้สึกว่า มันดูโหดไปนะ <laughs> เหลืออะไรมั่ง เหลือแค่ผักผลไม้ มันดูไม่ enjoy life เลยอะ ส่วน การพนัน การพนันนี่ไม่ได้รวมอยู่ในศีลห้า แต่ว่ามันคือ มัน no brainer อะ ทุกคนถ้าเล่นการพนันมันคือการมัวเมานะคะ เรียกรวมๆนะว่าหยุดทำกรรมชั่ว หยุดได้เมื่อไหร่ กรรมคุณก็จะผ่อน ได้เมื่อนั้นนะคะ ต่อมา เหนือไปกว่านั้นอีก พอเรามาควบคุมตัวเองได้แล้วนะ สามารถควบคุมความอยากตัวเองได้ อยากทำอะไรก็ไม่ต้องไปทำ เหนือกว่านั้นก็คือการสละตัวเองเพื่อ บางสิ่งที่สูงกว่าตัวเรา ซึ่งก็คือมวลชน ถูกไหมคะ ทำไมเราถึงบอกว่าพระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะเขามีศีลตั้งหลายร้อยข้อเนาะ และ เขาก็ไม่ได้อยู่เพื่อตัวเอง เขาอยู่เพื่อ สละตัวเองเพื่อผู้อื่น อันนี้ในทาง theoretically นะคะ ก็คือ <laughs> ในทางปฏิบัติจะเป็นไงพี่ไม่รู้ แล้วปัจจุบันเนี่ยมันก็มีข่าวไม่ค่อยดีเนาะเกี่ยวกับวงการสงฆ์ ทีนี้คุณก็เลือกได้นี่ค่ะ คุณเลือกศาสนาของคุณเองเลย คุณเลือกปฏิบัติ ตามศาสนาที่สอนให้คุณเป็นคนดี เพราะคำว่าธรรมอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องพุทธศาสนาอะไรก็ได้ เพราะว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี คำว่าธรรม ธรรมะ คือความจริงสูงสุด ความดีสูงสุด การไม่เห็นแก่ตัวไม่เบียดเบียนคนอื่น ทำตัวให้เป็นคนดี ประโยชน์เพื่อสังคม เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักบวชในศาสนาใดๆเลยนะคะ จึงเป็นตัวแทนของ สิ่งที่เรียกว่าธรรมะหรือพระเจ้าก็ได้ ตัวแทนเขาเป็นตัวแทน เพราะฉะนั้นหนึ่งในการช่วยเหลือทำดีนะ คือการไปช่วยนักบวชนะคะ ถือบาตรตามพระบิณฑบาตก็ได้ ปัดกวาด ลานวัด เช็ดถูลานวัด หรือใครเข้าโบสถ์ก็แบบ ดูแลโบสถ์อะเนาะ ดูแลมัสยิด ก็แล้วแต่ศาสนาของคุณเลยนะคะ เข้าไปฟังเทศน์ฟังธรรม คือบางอย่างเราไม่สามารถคิดได้ด้วยตัวเอง เราก็ต้องไปฟัง คนที่เขาอยู่ในแวดวงนี้ที่เขาใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอะแบบเพื่อประโยชน์ ของมวลมนุษย์นะคะ และอันนี้ก็คือช่วยหนึ่งนะ ช่วยนักบวช 2 ช่วยเผยแพร่ศาสนา จะด้วยการตีพิมพ์ จะด้วยการ บอกด้วยคำพูด หรือทำเป็นหนังสือ หรือทำเป็นคลิป อะไรก็ได้ เผยแพร่ความรู้ที่เกี่ยวกับศาสนาหรือ spirituality อะไรก็ได้ที่คุณเชื่อนะคะ โดยไม่จำกัดเลย อันนี้จะเป็นการเป็นขั้นกว่า เป็นการช่วย ผ่อน แบ่งเบากรรมที่เราเคยมีไว้ในอดีตชาตินะคะ ให้มัน เบาบางยิ่งขึ้น หลายๆคนคิดว่าการสวดมนต์เนี่ยจะช่วยไหม แบบ สมมติเราเคยทำแท้งอะสมมติ แล้วเขาก็มีคนแนะนำว่าเอ้ยลองสวดมนต์ซิแบบ100จบทุกคืนอะไรเงี้ย สวดมนต์อาจจะช่วย แต่ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่ถือศีลห้าไม่ปฏิบัติดี สวดมนต์ยังไงก็ไม่ช่วยค่ะ แต่ถ้าคุณ1ถือศีลห้า 2ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รู้ว่า นักบวชหรือคนที่เป็นตัวแทนศาสนาเนี่ย เขาคือคนที่เป็นตัวแทนของความจริงสูงสุด และเราไปช่วยเขา คือเราตระหนักรู้ได้อย่างเงี้ย สวดมนต์และจะยิ่งช่วย เพราะสวดมนต์ทำให้คุณมีสมาธิถูกไหม ไม่ไปคิดเรื่องอื่น ไม่ไปคิดเรื่องการทำไม่ดีนะคะ นี่คือ สูงสุดเนาะ สูงสุดคือเรือน12 คือสละ <laughs> แต่พี่อุ๋ยก็แบบ สละยังไงนะ ในเมื่อเราเป็นมนุษย์ที่เรายังจะต้องกินต้องใช้ต้องหาเงินต้องฝ่าฟันกับ สิ่งที่เป็นทางโลกนะคะ เราก็เริ่มจากจุดเล็กๆก่อนก็ได้ คืออะไรที่เราชอบมากๆ เช่นเราชอบดูซีรีส์ ลองดูลองสละสิ่งนั้นดูเพราะว่าเรือน12แปลว่า loss ถ้าเราไม่อยาก loss อะไรที่มันสำคัญสำคัญเราลองเลือก loss เลือกสูญเสียบางอย่างที่เราแบบเอ้ยสูญเสียไปก็ได้ไม่เป็นไรลองดูเริ่มสักหนึ่งอย่างนะคะสำหรับคนที่มีดาวในเรือน12นะคะ สละบางอย่างที่คุณชอบมากๆเช่นใครชอบสูบบุหรี่ลองเลิกดูชอบกินขาหมูมากเลยลองหยุดกินขาหมูดูเพราะอย่างน้อยหมูหนึ่งตัวก็จะได้มีความสุขแฮปปี้ขึ้น ถ้าสมมุติว่าเราก็ชอบอยู่กับตัวเองมากเลยไม่เคยนึกถึงคนอื่นในสังคมเราลองเปลี่ยนดูนะคะเพราะว่าการสละที่ดีที่สุดคือเราสละเวลา คุณอาจจะนึกว่า ฉันไม่มีเงินฉันจะสละอะไรได้ล่ะ ทุกคนมีเวลาเท่ากันค่ะ24ชั่วโมง แต่ใช้ไม่เหมือนกันถูกไหมถ้าเราใช้เวลาไปกับเรื่องแค่ของตัวเองเท่านั้น แล้วเมื่อไหร่กรรมที่เราเคยสะสมมาในอดีตชาติมันจะหมด มันไม่หมดเพราะฉะนั้นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนมีเท่ากันก็คือเวลาเราสละเวลาให้ประโยชน์สังคมทำสาธารณประโยชน์นะคะ ลองไปนึกดูว่าเราจะทำสาธารณประโยชน์ได้อย่างไรบ้างเราไม่ใช่ว่าแบบ ไปเข้าวัดหยอดตู้ใช่ไหมจะมีตู้ที่แบบค่าน้ำค่าไฟค่าหลังคาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ได้อะนะ10 บาท20 บาทแต่ว่า เราลองคิดดูว่าเราจะทำอะไรที่มัน เป็นประจำเป็น regularly ที่คุณสามารถ ไม่ได้จะต้องขายบ้านขายที่ดินเพื่อไปทำสิ่งนี้แต่แค่สละเวลา1ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ทำอะไรเพื่อสังคมดูบ้างนะคะอันนี้จะเป็นตัวช่วยมากๆเลย ให้ดาวในเรือน6 8 12ของคุณเนี่ย เขาได้ผ่อนคลายเนาะเพราะว่าอยู่ตรงนั้นนะเขาจำเป็นที่จะต้องทำบางอย่างถ้าคุณไม่ทำเรื่องพวกนี้นะ มันจะมาในรูปแบบของ เจ้ากรรมนายเวรเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดฝันเหตุการณ์ที่แบบต้องไปทะเลาะกับคนอื่นทะเลาะกับเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจใช่ไหมเวลาเราแบบ เราเลือกเพื่อนบ้านไม่ได้เนาะแต่จริงๆอะเลือกได้นะคะ <laughs> คือถ้าคุณ ไม่เอาเวลามายุ่งแต่กับเรื่องของตัวเองอะไปยุ่งเรื่อง ไปทำประโยชน์เพื่อสังคมอะ บางที คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาอาจจะมองเห็น ความพยายามของคุณนะคะ แล้วเขาก็จะแบบโอเค คุณทำดีแล้วล่ะฉันรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนคุณไม่ใช่คนแย่เหมือนเดิมเนี่ย เรือน 12 อีกแล้ว ทำไมทุกอย่างต้อง around เรือน 12 คือเนื่องจากว่าเรือน 12 มันเห็นได้ชัดสุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสละไปเลย ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองไปแล้ว สไลด์สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับ จะหลุดไปละ นิพพานไปละ <laughs> เพราะว่า เราจะไม่ต้องใช้เรือน 12 เพื่อที่จะเข้าถึงนิพพานนะคะ นิพพานก็คือไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วเนาะ เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่า ทุกคนบนโลกเนี้ยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันเนาะ ไม่ใช่เพื่อเกิดมาร่ำรวย หรือเกิดมาเพื่ออยากจะซื้ออยากจะกินอยากจะใช้ แต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการพ้นทุกข์ liberation นะคะ เพราะฉะนั้นเรือน 12 คือ 4 ที่ถัดจากเรือน 9 นะ ถ้าเรานับ 9 เป็น 1 9 10 11 12 เรือน 4 ที่จากเรือน 9 คือเรือน 12 12 เป็นความสุขนะ 4 ที่จากที่ใดเลย จะเป็นความสุขของเรือนนั้น เพราะฉะนั้นความสุขของศาสนาคือการ ทำเรื่องของเรือน 12 ค่ะ คือการเอาคำสอนและธรรมะมาไว้เป็นตัวเอง เอาไว้ที่ใจ มีความสุขกับการทำดี ไม่ยึดติดกับเรื่องทางโลก มีชีวิตเพื่อพ้นทุกข์เท่านั้น คือพูดแล้วก็มันก็ค่อนข้างจะคลุมเครือเนาะ ในเมื่อเรายังเป็นปุถุชนอยู่ ทุกคนน่ะต้องอยากมีความสุขแหละ ฉันอยากมีความสุข ถ้าฉันไม่มีความสุข ฉันจะไปช่วยคนอื่นได้ยังไง นี่เราก็คิดเนาะ เราเองยังไม่เป็นโลเป็นพาย เรายังไม่มีอะไรเลย เรายังขาดไอ้นู่นขาดไอ้นี่ แต่ถ้าเราคิดว่าตัวเราอ่ะ มันก็แค่เรือลำหนึ่งเนาะ ที่มาเรามาอยู่บนเรือเนี่ย แค่แป๊บเดียว และเดี๋ยวพอเราหมดชีวิตไปเราต้องสละเรือนี้ แล้วดวงวิญญาณเราก็ไปอยู่ที่อื่นนะคะ เรามองให้ได้ว่าเนี่ยพวกรูปร่างหน้าตาเงี้ย มันก็แค่เรือเนาะ มันต้องแก่ มันต้องแก่ลง มันต้องมีความอยาก มีความโลภ เราก็คิดให้ได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดเรื่องพวกนี้ได้อะ <laughs> เราจะสามารถมีความสุข มีความ spiritual ได้นะคะ แล้วก็เริ่มจากการพึงพอใจกับชีวิตที่มีอยู่ คือเราเกิดเป็นเราเนี่ยดีมากแล้วนะคะ ดีกว่าไปเกิดเป็นอะไรที่แย่กว่านี้ อย่าเป็นทุกข์ เพียงเพราะว่าเรามีทุกข์ในตอนนี้ โอเคไหม แล้วก็ไม่ทำดีเพื่อหวังผลนะคะ เช่น <laughs> คลิปนี้นะคะ คือหวังผลก็คือทำยังไงให้ไม่ทุกข์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มว่าโอเคฉันทำดีก็ได้เพื่อที่จะ planet ในเรือน 6 8 12 จะไม่ได้ไม่มายุ่งกับฉันอะไรเงี้ย แต่จริงๆเราต้องเหนือกว่านั้นให้ได้นะคะ <laughs> คือการที่ ภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์เท่านั้นที่สามารถทำดีได้ เนาะ เราก็ต้องภูมิใจไว้ก่อน ว่าเฮ้ยนี่น่ะเราดีแล้วที่ไม่ได้เกิดเป็นสุนัขข้างทาง เพราะเขาจะทำดีได้ยังไงล่ะใช่ไหม เราก็ไม่ได้ทำดีเพียงเพื่อหวังผลแต่ทำดีเพราะอยากทำนะคะ พี่อุ๋ยรู้ว่ามันยาก เพราะว่าตัวคนพูดเองอะก็ยัง ทำไม่ได้ไม่ค่อยได้เลย แบบมันก็ยังมีความทุกข์โลภรักโลภโกรธหลง ยังมีความอยากสวย มันยังมีความแบบ ทุกอย่างอะเพราะนี่คือเรา เราก็รู้สึกว่าเรามองกระจกมันก็คือเรา มันไม่ใช่คนอื่น แต่ สักนิดนึงนะวันละนิดวันละหน่อยว่า ถ้าเราถามตัวเองว่าวันนี้เราทำอะไรเพื่อผู้อื่นเพื่อสังคมหรือยัง อันนี้มันก็จะเป็น จุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ย ใช้ ดาวใน 6 8 12 ได้อย่างถูกที่ถูกทางเป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่อุ๋ยก็หวังว่ามันจะช่วยได้นะคะ และดูแล้วจะเป็นใน <laughs> แนวพุทธศาสนายังไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็หวังว่าใครที่แบบ มีดาวใน 6 8 12 เนี่ยค่ะ ก็หวังว่าจะ ช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับว่า เอ้ย อะไรเหรอ 10 เรือนถัดจากเรือน 6 8 12 ต้องทำยังไงนี่ พิมพ์ไว้ข้างล่างได้นะคะ เดี๋ยวพี่อุ๋ยจะ ดูในรายละเอียดให้ว่าของแต่ละคนมีดาวอะไร จะต้องทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าสมมติว่าสามารถแชร์ได้ว่า ทุกวันนี้คุณมีการกระทำอะไรที่มันแบบ เหนือไปจากตัวเองอะและเพื่อผู้อื่นอะมาแชร์กันให้ฟังหน่อย เผื่อแบบหลายๆคนเขานึกไม่ออกเนาะว่าเขาจะทำยังไงดี มันแบบว่าการกุศลเรานึกได้แค่เข้าวัดเท่านั้น จริงมันไม่ใช่เนาะ ก็มาแชร์กันได้นะคะว่าการทำเพื่อการหลุดพ้นเนี่ยมันมีอะไรได้บ้าง โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่อุ๋ยก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีเสาร์อาทิตย์ที่ดีงามนะคะ แล้วก็มาพบกับพี่อุ๋ยใหม่ในวันจันทร์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ